อธิบายเนื้อหาหน้าแรก แบบเข้าใจง่าย เป็นการแนะนำว่าเอกสารนี้จะสอนเกี่ยวกับการสร้างกล่องค้นหาแบบไดนามิกใน Google Sheets คำว่า Dynamic Search Box หมายถึงกล่องค้นหาที่สามารถแสดงผลลัพธ์ได้ทันทีเมื่อผู้ใช้พิมพ์คำค้นเช่นพิมพ์คำว่า Electric แล้วแสดงรายการสินค้าที่มีคำว่า Electric อยู่ในชื่อ ไม่มีเนื้อหาขั้นตอนหรือภาพประกอบในหน้านี้เป็นเพียงการตั้งชื่อเรื่องและเตรียมผู้อ่านให้เข้าใจว่าเอกสารนี้เกี่ยวกับอะไร สรุปใจความสำคัญ เอกสารนี้จะสอนวิธีสร้างระบบค้นหาใน Google Sheets ที่สามารถกรองข้อมูลตามคำค้นที่ผู้ใช้พิมพ์ได้แบบอัตโนมัติ โดยใช้สูตร Filter และ Search ขั้นตอนที่ หนึ่ง เตรียมข้อมูล สร้างตารางข้อมูลใน Google Sheets โดยแบ่งเป็น สาม คอลัมน์หลัก คอลัมน์ F รหัสสินค้า ไอ ดี คอลัมน์ G ชื่อสินค้า Product คอลัมน์ H จำนวนสินค้า Quantity ตัวอย่างข้อมูลที่ใช้ ไอ ดี Product Quantity ยี่สิบสี่ Electric Blanket สองร้อยยี่สิบห้า Electric Grill สี่ร้อยยี่สิบหก Electric Kettle เก้า จุดสำคัญของขั้นตอนนี้ เป็นการจัดเตรียมข้อมูลให้เป็นระเบียบเพื่อให้สามารถนำไปใช้กับสูตร Filter และ Search ได้อย่างถูกต้อง ข้อมูลต้องอยู่ในรูปแบบตารางที่มีหัวคอลัมน์ชัดเจนเพื่อให้สูตรสามารถอ้างอิงได้ง่าย ขั้นตอนที่ สอง สร้างช่องสำหรับพิมพ์คำค้น ให้สร้างช่องสำหรับให้ผู้ใช้งานพิมพ์คำที่ต้องการค้นหา ตัวอย่างเช่นใช้เซลล์ ดี สาม ใน Google Sheets ใส่ข้อความกำกับว่า Search Product เพื่อให้ผู้ใช้รู้ว่าต้องพิมพ์คำค้นในช่องนี้ เมื่อผู้ใช้พิมพ์คำเช่น Electric ในช่องนี้ระบบจะนำคำไปใช้ในการกรองข้อมูลในขั้นตอนถัดไป สรุปใจความสำคัญ หน้านี้อธิบายการเตรียมช่องสำหรับให้ผู้ใช้พิมพ์คำค้น ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของการทำงานของกล่องค้นหาแบบไดนามิก โดยใช้เซลล์ ดี สาม เป็นช่องรับข้อมูลจากผู้ใช้ ขั้นตอนที่ สาม ใช้สูตร Filter Search ในหน้านี้มีการแนะนำสูตรที่ใช้ในการกรองข้อมูลตามคำค้นที่ผู้ใช้พิมพ์ไว้ในเซลล์ ดี สาม โดยสูตรที่ใช้คือ Filter เอฟ หก เอช หนึ่งศูนย์ห้า is number Search ดี สาม จี หก จี หนึ่งศูนย์ห้า อธิบายสูตรแบบเข้าใจง่าย Filter เอฟ หก เอช หนึ่งศูนย์ห้า หมายถึงดึงข้อมูลจากช่วงเซลล์ เอฟ หก ถึง เอช หนึ่งศูนย์ห้า ซึ่งประกอบด้วย ไอ ดี ชื่อสินค้าและจำนวน Search ดี สาม จี หก จี หนึ่งศูนย์ห้า หมายถึงค้นหาคำที่ผู้ใช้พิมพ์ในเซลล์ ดี สาม จากคอลัมน์ชื่อสินค้า จี หก ถึง จี หนึ่งศูนย์ห้า is number ใช้ตรวจสอบว่าคำที่ค้นเจอมีตำแหน่งเป็นตัวเลขหรือไม่ ถ้าพบจะคืนค่าเป็นตัวเลขเช่น หนึ่ง ห้า สิบ เป็นต้น สรุปใจความสำคัญของหน้า สี่ เป็นการสอนให้ใช้สูตร Filter ร่วมกับ Search และ isNumber เพื่อกรองข้อมูลจากตารางสินค้า โดยแสดงเฉพาะรายการที่มีคำค้นที่ผู้ใช้พิมพ์ไว้ในเซลล์ ดี สาม เนื้อหาสำคัญของหน้า ห้า เป็นการสาธิตว่าเมื่อผู้ใช้พิมพ์คำว่า Electric ลงในเซลล์ ดี สาม แล้วระบบจะกรองข้อมูลจากตารางและแสดงเฉพาะรายการสินค้าที่มีคำว่า Electric อยู่ในชื่อสินค้า ตัวอย่างผลลัพธ์ที่แสดง ไอ ดี Product Quantity ยี่สิบสี่ Electric Blanket สองสองห้า Electric Grill สี่สองหก Electric Kettle เก้า สรุปใจความสำคัญของหน้า ห้า เป็นการแสดงผลลัพธ์จากการใช้สูตร Filter Search โดยเมื่อผู้ใช้พิมพ์คำค้นเช่น Electric ระบบจะแสดงเฉพาะรายการที่มีคำนั้นในชื่อสินค้า ซึ่งช่วยให้ค้นหาข้อมูลได้สะดวกและรวดเร็ว เนื้อหาสำคัญของหน้า หก เป็นการให้เคล็ดลับเพิ่มเติมเพื่อให้ผู้ใช้งานเข้าใจและใช้สูตรได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น โดยมี สาม ประเด็นหลัก สูตรไม่สนใจตัวพิมพ์เล็กใหญ่ Case I N S E N S I T I V E หมายความว่าไม่ว่าจะพิมพ์คำว่า electric electric หรือ electric ผลลัพธ์ที่ได้จะเหมือนกันทั้งหมด สามารถใช้กับข้อมูลจำนวนมากได้ สูตรนี้สามารถประมวลผลข้อมูลในตารางที่มีหลายแถวได้อย่างรวดเร็วโดยไม่ต้องเขียนโค้ดเพิ่มเติม เหมาะสำหรับการค้นหาหลายประเภท เช่น รายการสินค้า รายชื่อพนักงาน ข้อมูลอื่น ๆ ที่ต้องการค้นหาแบบเรียลไทม์ สรุปใจความสำคัญของหน้า หก สูตรค้นหาแบบไดนามิกนี้มีความยืดหยุ่นสูงใช้งานง่ายไม่ต้องกังวลเรื่องตัวพิมพ์เล็กใหญ่และสามารถนำไปใช้กับข้อมูลหลากหลายประเภทใน Google Sheets ได้อย่างมีประสิทธิภาพ จุดสำคัญในหน้า เจ็ด ช่องค้นหามีคำว่า อี แอล ตารางด้านล่างแสดงรายการสินค้าที่มีคำว่า อี แอล ในชื่อสินค้า ข้อมูลที่แสดงประกอบด้วย ไอ ดี รหัสสินค้าเช่น สี่ สามสิบแปด เจ็ดสิบเก้า Product ชื่อสินค้าเช่น Basketball Hoop Football Soccer Ball Quantity จำนวนสินค้าเช่น สี่ สาม แปด แม้ว่าคำค้นจะไม่ตรงทั้งหมด แต่ระบบยังสามารถค้นหาคำที่มีบางส่วนตรงกันได้ สรุปใจความสำคัญ เป็นตัวอย่างการใช้งานกล่องค้นหาแบบไดนามิกที่สามารถค้นหาคำบางส่วนได้โดยแสดงรายการสินค้าที่มีคำว่า อี แอล อยู่ในชื่อซึ่งแสดงให้เห็นความสามารถของสูตรในการค้นหาแบบยืดหยุ่น จุดสำคัญในหน้า แปด ช่องค้นหามีคำว่า Electric ตารางด้านล่างแสดงเฉพาะรายการสินค้าที่มีคำว่า Electric ในชื่อสินค้า ข้อมูลที่แสดงประกอบด้วย ไอ ดี รหัสสินค้า Product ชื่อสินค้าเช่น Electric Blanket Electric Grill Electric Kettle Electric Scooter และอื่น ๆ Quantity จำนวนสินค้าเช่น สอง สี่ เก้า หนึ่ง เป็นต้น เป็นตัวอย่างผลลัพธ์ที่แสดงว่าสูตรฟิลเตอร์ทำงานได้ถูกต้องโดยกรองเฉพาะสินค้าที่ตรงกับคำค้น สรุปใจความสำคัญ เป็นภาพตัวอย่างผลลัพธ์จากการใช้สูตรกรองข้อมูลแบบไดนามิกโดยแสดงเฉพาะรายการสินค้าที่มีคำว่า Electric ซึ่งตรงกับคำค้นที่ผู้ใช้พิมพ์ไว้ในช่องค้นหา จุดสำคัญในหน้า เก้า มีหัวข้อว่า Search Product ซึ่งเป็นช่องสำหรับพิมพ์คำค้น ด้านล่างเป็นตารางที่ประกอบด้วย ไอ ดี รหัสสินค้า Product ชื่อสินค้า Quantity จำนวนสินค้า มีการเริ่มเขียนสูตรฟิลเตอร์เพื่อกรองข้อมูลตามคำค้น มีข้อความแนะนำว่า Watch to see how ซึ่งสื่อถึงการเรียนรู้วิธีการทำงานของสูตรนี้ สรุปใจความสำคัญ เป็นภาพตัวอย่างการเริ่มต้นใช้งานสูตรฟิลเตอร์เพื่อกรองข้อมูลจากตารางสินค้า โดยใช้คำค้นที่ผู้ใช้พิมพ์ไว้ในช่องค้นหา ซึ่งเป็นพื้นฐานของการสร้างกล่องค้นหาแบบไดนามิกใน Google Sheets จุดสำคัญในหน้า สิบ ตารางประกอบด้วย สาม คอลัมน์ ไอ ดี รหัสสินค้า Product ชื่อสินค้าเช่น Action Camera Air Fryer Air Purifier Basketball Hoop Blender และอื่น ๆ Quantity จำนวนสินค้าที่มีเช่น ห้า แปด สิบ สี่ เป็นต้น ข้อมูลเหล่านี้จะถูกใช้รวมกับสูตรฟิลเตอร์เพื่อกรองและแสดงเฉพาะรายการที่ตรงกับคำค้นที่ผู้ใช้พิมพ์ในช่องค้นหา สรุปใจความสำคัญ เป็นฐานข้อมูลสินค้าส่วนหนึ่งที่ใช้ในการกรองผลลัพธ์จากกล่องค้นหาแบบไดนามิก โดยแสดงชื่อสินค้าและจำนวนที่มีอยู่เพื่อให้ระบบสามารถค้นหาและแสดงผลได้อย่างแม่นยำตามคำที่ผู้ใช้พิมพ์ เป็นข้อมูลสินค้าส่วนหนึ่งที่ใช้เป็นฐานสำหรับการกรองผลลัพธ์จากกล่องค้นหาแบบไดนามิก โดยข้อมูลเหล่านี้จะถูกนำไปใช้รวมกับสูตรฟิลเตอร์เพื่อแสดงเฉพาะรายการที่ตรงกับคำค้นที่ผู้ใช้พิมพ์ จุดสำคัญในหน้า สิบสอง มีหัวข้อว่า Search Product ซึ่งเป็นช่องสำหรับพิมพ์คำค้น ด้านล่างเป็นตารางที่ประกอบด้วย ไอ ดี Product ชื่อสินค้า Quantity จำนวน ในเซลล์ บี หก มีการเริ่มเขียนสูตรว่า Filter เอฟ หก เอช หนึ่งศูนย์ห้า เป็นการเตรียมใช้สูตรฟิลเตอร์เพื่อกรองข้อมูลจากช่วง เอฟ หก ถึง เอช หนึ่งศูนย์ห้า ซึ่งเป็นช่วงของตารางสินค้า สรุปใจความสำคัญ เป็นภาพตัวอย่างการเริ่มต้นใช้งานสูตรฟิลเตอร์เพื่อกรองข้อมูลจากตารางสินค้า โดยแสดงผลลัพธ์ในเซลล์ บี หก ตามคำค้นที่ผู้ใช้พิมพ์ไว้ในช่องค้นหา ซึ่งเป็นพื้นฐานของการสร้างกล่องค้นหาแบบไดนามิกใน Google Sheets จุดสำคัญในหน้า สิบสาม ในเซลล์ บี หก มีการเริ่มเขียนสูตรว่า Filter เอฟ หก เอช หนึ่งศูนย์ห้า isNum ระบบแสดงคำแนะนำเกี่ยวกับฟังก์ชัน isNumber ซึ่งใช้ตรวจสอบว่าค่าที่ได้จากการค้นหาเป็นตัวเลขหรือไม่ ฟังก์ชันนี้จะถูกใช้ร่วมกับ Search เพื่อกรองข้อมูลที่ตรงกับคำค้น สรุปใจความสำคัญ เป็นขั้นตอนเริ่มต้นของการเขียนสูตรฟิลเตอร์ร่วมกับ isNumber เพื่อเตรียมกรองข้อมูลจากตารางสินค้า โดยใช้คำค้นที่ผู้ใช้พิมพ์ไว้ในช่องค้นหา ซึ่งเป็นพื้นฐานของการสร้างกล่องค้นหาแบบไดนามิกใน Google Sheets จุดสำคัญในหน้า สิบสี่ ในเซลล์ บี หก มีการเริ่มเขียนสูตรว่า Filter เอฟ หก เอช หนึ่งศูนย์ห้า isNumber เป็นการเตรียมใช้ฟังก์ชัน Search เพื่อค้นหาคำที่ผู้ใช้พิมพ์ในช่องค้นหา เช่น ดี สาม จากคอลัมน์ชื่อสินค้า จี หก จี หนึ่งศูนย์ห้า สูตรยังไม่สมบูรณ์ในหน้านี้แต่เป็นขั้นตอนที่แสดงให้เห็นว่ากำลังสร้างเงื่อนไขการกรองข้อมูล สรุปใจความสำคัญ เป็นขั้นตอนการเริ่มเขียนสูตรฟิลเตอร์ร่วมกับ isNumber เพื่อเตรียมกรองข้อมูลจากตารางสินค้า โดยใช้คำค้นที่ผู้ใช้พิมพ์ไว้ในช่องค้นหา ซึ่งเป็นพื้นฐานของการสร้างกล่องค้นหาแบบไดนามิกใน Google Sheets จุดสำคัญในหน้า สิบห้า มีการเขียนสูตรในเซลล์ บี หก ว่า Filter เอฟ หก เอช หนึ่งศูนย์ห้า isNumber Search มีคำอธิบายเกี่ยวกับฟังก์ชัน Search ใช้ค้นหาตำแหน่งของข้อความที่พบในอีกข้อความหนึ่ง ไม่สนใจตัวพิมพ์เล็กหรือใหญ่ Case I N S E N S I T I V E สรุปใจความสำคัญ เป็นขั้นตอนการเขียนสูตรฟิลเตอร์ร่วมกับ Search และ isNumber เพื่อกรองข้อมูลจากตารางสินค้า โดยใช้คำค้นที่ผู้ใช้พิมพ์ไว้ในช่องค้นหา ซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญของการสร้างกล่องค้นหาแบบไดนามิกใน Google Sheets หน้านี้แสดงสูตรที่ใช้ในการสร้างกล่องค้นหาแบบไดนามิกใน Google Sheets โดยเป็นสูตรที่สมบูรณ์และพร้อมใช้งานจริงในเซลล์ บี หก Filter เอฟ หก เอช หนึ่งศูนย์ห้า isNumber Search ดี สาม จี หก จี หนึ่งศูนย์ห้า อธิบายสูตรแบบเข้าใจง่าย Search ดี สาม จี หก จี หนึ่งศูนย์ห้า ค้นหาคำที่ผู้ใช้พิมพ์ในเซลล์ ดี สาม จากชื่อสินค้าทั้งหมดในคอลัมน์ G isNumber ตรวจสอบว่าคำที่ค้นเจอมีอยู่จริงหรือไม่ ถ้ามีจะคืนค่าเป็นตัวเลข Filter ดึงเฉพาะแถวที่ตรงกับเงื่อนไขมาแสดงเช่นแสดงเฉพาะสินค้าที่มีคำว่า Electric สรุปใจความสำคัญ เป็นสูตรหลักที่ใช้ในการกรองข้อมูลสินค้าแบบอัตโนมัติตามคำค้นที่ผู้ใช้พิมพ์โดยแสดงผลลัพธ์ในเซลล์ บี หก ซึ่งเป็นหัวใจของการสร้างกล่องค้นหาแบบไดนามิกใน Google Sheets หน้านี้เป็นส่วนสุดท้ายของตารางข้อมูลสินค้า ซึ่งใช้เป็นฐานข้อมูลสำหรับการค้นหาแบบไดนามิกใน Google Sheets โดยมีข้อมูลต่อเนื่องจากหน้าก่อนหน้าประกอบด้วย สาม คอลัมน์ได้แก่ ไอ ดี รหัสสินค้า Product ชื่อสินค้าเช่น Smart Door Lock Soccer Ball Tablet Device Treadmill ยู เอส บี Microphone Yoga Mat และอื่น ๆ Quantity จำนวนสินค้าที่มีเช่น สอง สาม เก้า แปด เป็นต้น ข้อมูลในหน้านี้จะถูกนำไปใช้รวมกับสูตรฟิลเตอร์เพื่อแสดงเฉพาะรายการที่ตรงกับคำค้นที่ผู้ใช้พิมพ์ในช่องค้นหา สรุปใจความสำคัญ เป็นข้อมูลสินค้าท้ายสุดที่ใช้ประกอบการกรองผลลัพธ์จากกล่องค้นหาแบบไดนามิก โดยแสดงชื่อสินค้าและจำนวนที่มีอยู่เพื่อให้ระบบสามารถค้นหาและแสดงผลได้อย่างแม่นยำตามคำที่ผู้ใช้พิมพ์